อาจารย์หมอเขียวจากโบชัวเพื่อนให้นะคะ พี่น้องเขาให้มาแล้วก็มีโอกาสได้ไปศึกษาเพราะว่าสนใจ และตัวเองก็มีโอกาสเป็นอสมดีเด่นระดับ <laughs> นะคะ แล้วก็ไปประกวดบ่อยก็เลยว่าความเจ็บป่วยนี้ไม่สามารถที่จะทำให้เราอ่าต้องได้กินยา แต่ทำไมเราไม่อยากจะกินยา พอดีมีโอกาสมีคนมามาบอกก็เลยรีบไปศึกษาเพื่อที่จะได้ไม่อยากกินยานะคะ <laughs> ก็เลยมาศึกษาตรงนี้และปฏิบัติตนมาเรื่อยๆเท่าทุกวันนี้ และปัจจุบันตลอดช่วงหลังจากอบรมมาจากจังหวัดอุบล ก็ติดตามค่ายหมอเขียวมาตลอดโดยที่พี่น้องจิตอาสาไปอบรมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มีโอกาสได้ไปช่วยงานประจำช่วงอาจารย์หมอเขียวไปสุรินทร์แล้วก็ไปช่วยงานค่าย มีจะมีทุกเดือนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ อาจารย์ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
ครับผมและ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะก็คือเอ่อคุณอาอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะแล้วต้องการสังกัดการศึกษาภาคภาคอีสานไหมคะ
ปกติไปอบรมที่ค่ายอยู่ที่สุรินทร์นะคะ แต่ตัวเองอยู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะถ้าอย่างนั้น
นำพาพี่น้องไปอบรมที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็เป็นอ่าการศึกษาก็เป็นสังกัดภาคเอ่ออีสานนะคะถูกไหมคะสะดวกกว่าเนาะค่ะภาคอีสานค่ะค่ะแล้วเอ่อคุณอาได้ติดตามแพทย์วิถีธรรมมานานแค่ไหนแล้วนะคะขอขอเอ่ออีกรอบค่ะ
<laughs> ค่ะของ อ๋อตั้งแต่ปีหกหนึ่งที่รู้จักแล้วก็
อืม ค่ะ
รีบไปติดตามแล้วก็ไปอบรมแล้วก็มาศึกษาศาสตร์หมอเขียวตลอดที่ค่ายจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นหลังจากที่เราได้ศึกษาตามเนาะเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะจากการที่ติดตามค่ะ
ได้รับประโยชน์สูงสุดเลยค่ะยาเม็ดเดียวไม่ได้กินจากแผนปัจจุบันแล้วเรามีโอกาสได้มามีโอกาสดูแลตัวเองจนไม่ได้กินยาเลยนะคะแล้วก็ไปคืนยาให้กับโรงพยาบาลแล้วก็มาแนะนำพี่น้องแล้วก็นำพาพี่น้องไปเข้าอบรมโดยที่เขารู้จักพึ่งตนและเริ่มเริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะคือตัวเองไม่กินยาแล้ว <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้แนะนำพี่น้องและก็ช่วยในหมู่บ้านช่วยทั้งตำบลเพราะเราเป็นอสมนะคะก็เลยมีโอกาสอบรมแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนอสมอะไรอย่างนี้เป็นนู่นนี่นั่นเราก็จะได้แนะนำเขาด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีมากเลย
แล้วถ้าเป็นเรื่องของอ่าทางด้านวัตถุนี้ได้เยอะเลยนะคะแล้วก็ได้ได้พึ่งตนแล้วก็ได้ช่วยเหลือพี่น้องได้มาอ่าเรียนรู้ตามด้วยนะคะแล้วได้ได้ส่วนของจิตใจค่ะเอ่อขออนุญาตถามเพิ่มเติมว่าหลังจากที่ได้ปฏิบัติตามแนวทางนี้แล้วเนี่ยฟังธรรมะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถลดความอยากหรือว่ากิเลสอะไรได้ได้บ้างนะคะพอยกตัวอย่างสักเรื่องพอจะได้ไหมคะเชิญค่ะ
ได้เลยค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีโอกาสเป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งของบริษัทประกัน หลังจากนั้นแล้วได้ขึ้นตำแหน่งได้ประมาณเกือบปี มีโอกาสมารู้จักหมอเขียวนะคะ ไปอบรม อาจารย์หมอเขียวบอกว่าฟังไปฟังมา อะไรเป็นอาชีพที่ส่งเสริมความโลภ <laughs> ลงมาก็เลยมาวิ่งมาหาอาจารย์หมอเขียว โอ๊ยงั้นเลย งั้นก็ไม่ไปไม่ทำงานก็กลับมาจากที่จังหวัดอุบลไปอบรมมา ก็ไปกับคารวะอาจารย์หมอเขียว ก็เลยได้พูดคุยกับอาจารย์เขาบอกโอ้ทำได้ก็ดีไม่ต้องลาออกหรอก ค่อยๆทำไปลดละเลิกไปทำได้ค่ะ หลังจากนั้นเลยก็ลาออกจาก บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ เป็นตำแหน่งผู้จัดการแล้วก็อาจารย์หมอเขียวได้มีโอกาสไปพูดที่ปากใต้เลยค่ะ บอกว่าลาออกค่ะ ลาจริงๆค่ะมาตามไปทำงานก็ไม่ไป ก็เลยบอกว่าเราจะลดให้ได้ ลดละเลิกให้ได้ เพราะเรารู้ทางตรงละ ทางนี้เป็นทางที่ตรงทำให้เราลดจากกิเลสของเราได้จริงๆ ก็เลย มาปฏิบัติตรงนี้เท่าทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะมีพี่น้องท่านใดนะคะจะถามคุณอาสุนันท์เพิ่มเติมไหมคะ ถ้ามีเชิญค่ะอาจารย์เปิดกล้องมีต้องการสอบถามเพิ่มเติมไหมคะเชิญค่ะ กับอาจารย์ค่ะ
อ้าวโอ้ได้เจอลูกศิษย์ที่ตั้งใจปฏิบัติอ้อละ มิจฉาชีพได้ <laughs> ละมิจฉาอาชีวะได้นะละมิจฉาวณิชาได้โอ้ยินดีด้วยอนุโมทนาด้วยนะ
อาจารย์
น่าน่าชื่นใจน่าชื่นใจ
อาจารย์คะจำได้ไหมคะที่ว่าไปจังหวัดอุบลที่ว่าตามอาจารย์ไปเดินไปก็ไปวิ่งไปกับลูกชายนะคะ บอกว่ากินเจนะคะ แล้วก็อาจารย์บอกว่าเลิกจากงานหรอกอาจารย์ก็ไปบรรยายอยู่ที่จังหวัด ภาคใต้ก็มีจิตอาสาที่ผู้น้อยไปทำงานค่ายช่วยอาจารย์นิดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ท่านก็บอกว่าเขียนจดหมายไปหาอาจารย์หมอเขียวไหมจะเอาไปส่งเพราะว่าจะไปปากใต้ตอนนั้นก็เลยส่งอาจารย์ขึ้นเครื่องบินนะคะก็เลยทำอาหารให้อาจารย์หุงข้าวใหม่ให้กินด้วยได้จากจังหวัดศรีสะเกษ
อืม อืม อ่า <laughs> เออ อ้าวอ้าวดีดีจำได้จำได้จำเขาได้ขอบคุณขอบคุณนะ นั่นแหละนั่นแหละดีแล้วดีแล้วคือบางท่านก็ เลิกยังไม่ได้เพราะว่ายังต้อง เลี้ยงชีพอยู่ บางท่านก็เลิกยังไม่ได้ก็จะต้องใช้วิบากไปก่อนก็ยินดีใช้วิบากไปแล้วเพิ่มศีลไป แล้วก็ค่อยๆหาอาชีพอื่นแทนเพิ่มศีลไปลดกิเลสช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ค่อยๆหาอาชีพอื่นแทนแต่บางท่านที่ที่สามารถลดเลยใช่ไหมลดละเลิกได้เลยถ้าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้อาชีพที่เป็นมิจฉาวนิชานะเราก็ เราก็เลิกได้เลยใช่ไหมก็แล้วแต่ท่านก็จะไม่เหมือนกัน พระพุทธเจ้ายังบอกบางทีโจรยังต้องปล้นก็ยังต้องปล้นอยู่แต่อย่าอย่าชั่วมากนะลดความชั่วลงหน่อย <laughs> เพิ่มความดีขึ้นไปหน่อยอย่างเงี้ยคนเราก็อย่างนั้นแหละต้องไปเป็นลำดับลำดับแต่ละคนไม่เหมือนกันองคุลิมานอยู่ เป็นโจรได้เลยนะแต่บางท่านยังหยุดไม่ได้ก็ลดความชั่วลงไปหน่อยเพิ่มความดีขึ้นมาแล้วถึงวันหนึ่งก็จะหยุดได้นะแต่ของคุณอาสุนันท์เนาะก็จะหยุดมิจฉาวินิจฉาได้ดีแล้วนะชีวิตก็จะได้มันพ้นวิบากแล้วก็จะได้ดีขึ้นดีขึ้นนะอายินดีด้วยยินดีด้วยสาธุ
สาธุค่ะอาจารย์
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะค่ะเอ่อถ้าอย่างนั้นเราไปสู่ลำดับต่อไปดีไหมคะอาชาติพุทธเชิญสามคำถามสุดท้ายค่ะ
ครับผม และคุณพี่ คุณพี่จะรักษาศีลห้าเบื้องต้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ คุณพี่จะรับฟังและทำตามมติหมู่ได้ไหมครับ
<chuckles> ได้ค่ะยินดีค่ะ <chuckles>
ครับคุณพี่จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ <chuckles>
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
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 มีพี่น้องท่านใดนะคะที่อยู่ในห้องประชุมนี้นะคะคัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วยนะคะกับการสอบสัมภาษณ์ของคุณอาสุนันท์ในรอบนี้สามารถยกมือขึ้นได้ค่ะ ไม่มีนะคะคุณอายินดีต้อนรับนะคะการสอบสัมภาษณ์ผ่านแล้วนะคะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับคุณพี่ครับ
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ